เอาเกมในครึ่งเวลาหลังครับกลับมาสู้กันต่อครับสำหรับเกมระหว่างบุญสิตาครับ เจอกับทางด้านเฮียชัยครับ เป็นเฮียชัยครับที่ต้องบอกว่าแม่มาโดนประตูสำคัญครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับโอ้แล้วยิงมาจังหวะนี้ยังเตะทิ้งเอาไว้ได้ครับโอ้เริ่มเกมมามีโอกาสเลยครับเฮียชัย เปิดมาแล้วจังหวะนี้ยังโหม่งทิ้งออกมาไม่พ้นอันตรายครับแถวสองเฮียชัยเก็บได้ครับเบน โอ้แล้วให้ลูกนี้ยังไปติดนิดนึงครับ เดินขวาขึ้นมาวิต้าปิ๊ก หลบเข้าในเนี่ยจังหวะนี้ไม่ได้ครับยังติดนิดนึงครับยังได้ลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ ต้า เบน ปิ๊กย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ยัดมาขวาสุดครับ นี่ครับพี่เล็กลงมาใหม่ครับ โอ้ให้ลูกนี้ไม่ดีครับ ดักบอลได้ทางซ้ายครับกอฟแล้วยกหลบลูกนี้โดนสะกิดไว้เลยครับ โอ้โหจังหวะที่ยกบอลหลบไปเนี่ย โอ้โดนเบรกเกมไว้ก่อนเลยครับ โอ้ลงมาเลยโดนใบเหลืองไว้ก่อนเลยครับพี่เล็ก จังหวะนี้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาอาเปิดยาวแล้วก็โอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูครับไม่ไว้ใจครับ ถ้าไปปล่อยให้บอลข้ามหัวไปเนี่ยข้างหลังมี ผู้เล่นของบุญสิตารออยู่ครับ ยังปัดทิ้งออกหลังไว้ได้ครับ แม่เปิดยัดมาลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ ปั๊มบอลจังหวะนี้ยังเป็นบอลทุ่มของทางด้านเฮียชัยครับ โอ้โหแล้วขึ้นมาลูกนี้ไม่ดีครับ ธงลองส่องไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เล่นกันสั้นๆนะเฮียชัยปีกออกมาทางขวา เบนชิปขึ้นหน้ามาลูกนี้แม่พี่ตาโดนประกบติดเลยครับ ปิ๊กหลบแล้วจะจ่ายทะลุช่องไม่ผ่านครับก๊อฟดักได้ ธง 1-2 แทงออกมาทางซ้ายย้อนหลังไปนิดนึงยังเก็บได้ครับอาร์ต จังหวะนี้ปั๊มกันแล้วครับ กรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมา เล่นเร็วเลยครับ โอ้โหบอลมันออกข้างไปก่อนนะแม่เสียสมาธิไปนิดหนึ่งครับ ตา โอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ โดนเนี่ยเหนียวจากด้านหลังครับ เป็นฟรีคิกของเฮียชัยครับทางซ้ายครับ ปิ๊กเล่นลูกสูตรจังหวะนี้กิมยัดมาแล้ว ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหจากการเล่นลูกสูตรของฟรีคิกครับเฮียชัยนะปิ๊ก ปาดมาสู่เส้นแล้วกิมตัดเข้าในครับโอ้บอลทันแหลบจังหวะแรกเหมือนจะไม่ได้แล้วด้วยครับ โอ้แต่ยังเป็นเบนครับยิงยัดเข้าไปครับ โอ้ตอนนี้เฮียชัยกลับสู่เกมแล้วครับตีเสมอ1-1ครับจากลูก set piece เมื่อสักครู่ครับ จังหวะ open play เนี่ยไม่ได้ประตูครับมาได้จากลูก set piece ครับ ลบหนึ่งจังหวะแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาสุดมีอาร์มครับเติมขึ้นมาหลุดมา3คนครับบุญสิตาโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยิงไปโดนพวกเดียวเองยังเก็บได้ทางซ้ายครับบุญสิตา อาร์ต ตรงกลางคงจับบอลไม่ดีครับโอ้แล้วไปปั๊มบอลมาเกือบจะแย่งได้เหมือนกันดูว่าปิ๊ก2คนยังเอาตัวรอดออกมาได้แต่ให้ไม่ดีแล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ โอ้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับปากประตูเลยครับ ขยับเอา ตอนนี้ขยับเอาพี่เอ็กซ์ครับ ลงมาเล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดครับเล่นเป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟครับ แล้วก็คอยคุมจังหวะเกมในแนวรับครับ ยังได้เป็นลูกฟรีเป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาเล่นสั้นครับปิ๊ก ยัดมาตรงกลางไม่ผ่านครับพยายามจะยัดมาที่เบนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครั้งที่2ครับเบน เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้าย เงิน ลองสองด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไปติดอาร์ม แย่งกลับมาได้ค่อนข้างเร็วครับแล้วดูเงินแหวกจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหจังหวะที่ลุยเดี่ยวเข้าไปครับเมื่อสักครู่หลบไป3คนจังหวะยิงสุดท้ายเนี่ยบอล ตรงกรอบก็ฉลับนิดนึงครับ ยังได้ลูกเตะมุมเล่นเร็วข้ามมา แม่ขวาสุดหม่งเข้ามาในยังไม่ได้ครับ โอ้แล้วใช้ความเร็วจังหวะนี้ดูครับ ล็อกกลับหลังมาแย่กลับมามีอาร์ตลองส่งไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยกระชากขึ้นมาทางซ้ายแบบมีพื้นที่เลยครับ ต้องบอกว่าถ้าไปต่อไม่แน่ครับเมื่อสักครู่มีโอกาสเหมือนกันครับ กิม โอ้แล้วให้ลูกนี้แม่ย้อนหลังไปนิดนึงครับยังมาตามปั๊มบอลออกข้างครับ ยังแย่ทิ้งออกข้างครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับตอนนี้เป็นทางด้านบุญสิตาครับเอาอ้นครับมายืนรอแล้ว ใครจะออกครับ คนที่ออกมาเป็นอาร์ตครับแล้วก็อาร์มครับ ออกเป็นอาร์มถอยมาทุ่มครับจังหวะนี้จะทุ่มไกลครับยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษเคยทำได้มาในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกที่ได้ประตูขึ้นนำครับลูกแบบนี้ครับสำหรับบุญสิตาทุ่มยัดมาในกรอบเขตโทษแล้วก็โหม่งเข้าไปครับ เป็นประตูขึ้นนำครับ โอ้แล้วตอนนี้แม่ดูว่าอาร์มไปทุ่มอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้เล่นต้องบอกว่าเล่นเหมือนสโต๊กเลยครับ โอ้โหแล้วนี่ครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับ โอ้โห นี่มันลูกทีเด็ดเลยครับได้ประตูแบบนี้2 ครั้งแล้ว โอ้โหแม่สโต๊กมีดีแหละบุญสิตาก็มีอาร์มครับ โอ้การทุ่มมาในกรอบเขตโทษกดดันกองหลังเนี่ยถือว่าวันนี้บุญสิตาทำได้ดีเลยครับลูกสูตรแบบนี้ครับ ได้มา2 ประตูแล้วครับ โอ้ ต้องบอกว่าลูกกลางอากาศยังมีปัญหาอยู่ครับสำหรับแผงหลังของทางด้านเฮียชัยครับ ตีเสมอได้ไม่นานตอนนี้ตกเป็นฝ่ายตามหลังอีกแล้วครับ ทีมแปะลูกนี้แม่จังหวะแรกไม่ดีครับบอลยังมาเข้าทางปิ๊ก คลองบอลไปที่ตัวครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ เงินทางซ้ายครับแต่แล้วเปลี่ยนแกนลูกนี้ย้อนหลังนิดนึงยังเก็บได้ครับขวาสุดกิม โอ้โหแล้วจะข้ามฟาก เบนซ์ พี่พงษ์ ย้อนกลับมาตั้งใหม่อาร์มไปยาวขึ้นหน้าลูกนี้ไม่ถึงครับ แล้วจะเปลี่ยนอีกคนครับสำหรับบุญสิตาถอนก๊อฟออกไปครับ
เฮ้ยถอดกองกลางหน่อยดิ โอเคโอเคบอกแล้ว พี่กอล์ฟ ครับอยู่กับไทยผมก่อน มา บ้าเปล่ามีแต่หน้า
เมื่อสักครู่เปลี่ยนพี่พงษ์ออกไปครับเอาก๊อฟยังอยู่ครับ เปิดยาวขึ้นหน้าลูกนี้ยังเก็บได้พี่ตา แล้วหมุนลูกนี้แถวจังหวะสองยังปั๊มบอลแล้วก็แม่พยายามจะตามไปเล่นแล้ว กรรมการให้ฟาวล์แม่เข้าทางด้านหลังครับ โอ้เพิ่งจะลงมาใหม่ด้วยครับจังหวะนี้ไปเสียฟาวล์ให้กับทางด้านเฮียชัยครับทางด้านขวา แล้วจังหวะนี้มาดูฟรีคิกทางด้านขวาของเฮียชัยครับที่บอลเนี่ยเป็นปิ๊กครับ ในกรอบเขตโทษมีคนเดียวครับเฮียชัย เล่นลูกสูตรเบนยิงฉลับยังบล็อกกันได้ดีครับบุญสิตา โอ้แล้วดูว่าจังหวะนี้แย่งที่บอลแล้วโอ้ปิ๊ก โอ้ถือว่าปั๊มบอลเมื่อสักครู่เนี่ยแม่นครับ เล็ก ให้ไม่ดีครับ โอ้จังหวะนี้เสียฟาวล์อีกแล้วครับ ผมว่าสักครู่พยายามจะเล่นเร็วสำหรับ บุญสิตา แล้วเป็นฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เปิดยาวลูกนี้แม่ยังเข้าสองผู้สาวประตู เตะฉลับแล้วก็ปล่อยบอลตกจังหวะนี้ต้น เก็บได้ไปทางซ้ายลูกนี้ตัดสินใจยิงแล้วบอลสุดท้ายยังไปโอ้โหดูรับจังหวะแรกไม่ติดครับแต่ว่ายังตามไปเก็บได้ครับผู้สาวประตูของเฮียชัยเล่นเร็วครับเคลื่อนมาที่เงินครับทางขวา แล้วแม่จังหวะนี้ก็ดูว่าบอลติดแข้งติดขานิดนึงครับให้มาแล้วอาร์มบังออกข้างไปเลยครับ
โอเคสไลด์น้องสไลด์
จังหวะนี้เป็นลูกฟาวล์ครับ
เชิญ
การสไลด์ต้องระมัดระวังครับ เปิดยาวเลยครับอาร์ม เอ้าแล้วจิ้มจังหวะสองยิงก็ยังเป็นพี่เล็กครับโอ้โหยังช่วยเซฟ ประตูนี้ไว้ได้ยังไม่เสียสำหรับเฮียชัยยังตามหลังอยู่แค่1ประตูเท่านั้นครับ1ประตูต่อ2ครับ ยังมีโอกาสครับโอ้แล้วดูครับตอนนี้ต้องทุ่มเท ทุกคนเลยครับสำหรับบุญสิตาแล้วก็เฮียชัยครับ เวลาเหลือประมาณ7 นาทีเศษครับ ในครึ่งเวลาหลังยังเป็น บุญสิตาที่นำอยู่2-1ครับ โอ้โหแล้วอ้นสไลด์ยิงลูกนี้ก็ เดี๋ยวรอคนข้างในออกมาก่อนครับ จะเปลี่ยนเอาเกาะออกครับ เอาตัวกลับลงมาครับ เปิดยาวลูกนี้2 คนครับยังสกัดทิ้งออกข้างไปได้ครับยังเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ โอ้แล้วกดด้วยขวาเต็มๆจังหวะนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับเงิน ดันขึ้นมาเล่นเกมลุกแล้วก็ ขึ้นมาได้จบ 2-3 ครั้งแล้วครับ เฮียชัยต้องการอีก1ประตูเพื่อจะกลับสู่เกมครับ จะทำได้หรือเปล่าครับ กองหลังของทางด้านบุญสิตา ยืนหลัง3 คนเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ดันขึ้นเลยครับ โอ้โหแล้วจังหวะยิงลูกนี้ก็ฉลับออกหลังครับ ดูกองหลังเนี่ย ทุ่มเททุกคนครับสำหรับบุญสิตาเมื่อสักครู่เนี่ยช่วยกันบล็อกลูกยิงของเฮียชัยครับ ยังเป็นลูกเตะมุมครับกดดันต่อเนื่องเลยครับ โอ้ จังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อต้องฟังผู้ตัดสินนิดหนึ่งครับ โอ้ถ้าเกิดไม่ฟาวเนี่ยจะไปหยุดเล่นเองเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ
ไม่ฟาวจ้ะ แล้วหลอกทำไมฟาวเขาขึ้นโหม่ง ตบมือเนี่ย ที่หลอกเมื่อกี้ฟาวเปิดแล้วเปิด
เปิดยาวมาลูกนี้ก็ ไม่ตรงกรอบครับอาจจะเล่นลูกยาวบ้างครับสำหรับบุญสิตา โอ้ต้องพยายามอยู่ในเกมของตัวเองครับตอนนี้เฮียชัยบุกหนักเลยครับ ทุ่ม จิบ เงินยังเก็บได้ทางขวา แล้วจังหวะนี้โดนปั๊ม2 คนยังเอาชนะมาได้ครับเงินไหลมาซ้ายสุดมีปิ๊กครับดันขึ้นมาจังหวะนี้ หลบเข้าในแล้วไม่ผ่านครับน่าจะเป็นอาร์มครับดักไว้ได้สวยครับ จิม ยังเอาชนะได้ครับดูครับผ่านมาตรงกลางเบนซ์แตกขวาสุดไปสุดเส้นแล้วจังหวะนี้หักกลับมาลูกนี้ก็ยังติดกองหลังของบุญสิตายังช่วยเตะออกหลังไม่ได้ครับ โอ้ตอนนี้บุกหนักแล้วครับสำหรับเฮียชัยต้องการประตูตีเสมอ โอ้แล้วตัดสินใจยิงลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปเยอะเลยครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจังหวะนี้แม่การถ่วงเวลาต้องระวังนิดนึงเหมือนกันครับ ถ้าเกิดกรรมการมองว่าเป็นการถ่วงเวลา หลายๆครั้งอาจจะโดนใบเหลืองครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับนำอยู่แค่1ประตูครับบุญสิตา เปิดยาวอีกทีลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ แค่ต้องลงมาเล่นเกมรับกันใหม่ครับ ตอนนี้พยายามจะย่นระยะทางครับ จากหลังขึ้นมาหน้าเนี่ยใช้ลูกโยนยาวเอาครับบุญสิตา แล้วเอาเว้นลงมาครับ สำหรับบุญสิตาเปลี่ยนอีกหนึ่งคนครับ โอ้แล้วจ่ายยัดลูกนี้ก็ไม่ดีครับ อย่างเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับสำหรับ บุญสิตาครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ แม่โหม่งแล้วก็ยังเป็น เฮียชัยครับเก็บได้ทางซ้ายครับปิ๊ก จิม เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับตัว ยังได้เป็นลูกทุ่งครับ เงินพยายามมองข้างหน้าแต่ยังไม่มีเพื่อนครับ เบน ให้แล้วโอ้โหลูกนี้ปล่อยหลอกไม่เข้าใจกันอีกครับ เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆตอนนี้เหลืออีก2 นาทีเศษๆเท่านั้นครับในครึ่งเวลาหลังก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาต้องบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยปานี่ครับโอ้โหผู้ตัดสินเป่านกหวีดเรียกเลยครับ ต้อง ระมัดระวังครับ เปิดยาวอีกครั้งเงินโหม่งทิ้งเอาได้แถว2หมุนขึ้นมาทางขวาเว้น โอ้โหเราให้เข้าไหนลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ จิมเปิดเปลี่ยนแกนมาขวาสุดเบน จังหวะนี้กรรมการยังให้เป็นลูกได้เปรียบครับ น่าจะย้อนกลับมาให้ฟาวล์จังหวะก่อนหน้านี้ครับ โอ้ตอนนี้ต้องพยายามเล่นอยู่ในเกมของตัวเองครับ กำแพงถอยไม่ถึงครับ เอาฟรีคิกจังหวะนี้ครับ กิมครับที่บอลครับวิ่งมาเล่นลูกสูตร แล้ว วิ่งแล้วลูกนี้ลงมาลงโอ้โหไม่ได้ประตูครับ โอ้โหจังหวะนี้มันน่าจะได้ประตูตีเสมอเป็นอย่างยิ่งครับแม่แล้วก็ เล่นผิดพลาดกันเองครับเป็นกิมครับ ผู้ทำกันมาดีเหลือเกินครับดูครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับไปแหวกมา2คนขวาสุดมีเงิน แล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหเป็น super save ของผู้รักษาประตูครับ โอ้โหกองหลังปั่นป่วนแล้วครับตอนนี้บุญสิตาโดนบุกหนักครับ เล่นเร็วแล้วตอนนี้บุกหนักครับเฮียชัยต้องการประตูตีเสมอมีโอกาสจะจ่าไป 3-4 ครั้งแล้วจังหวะนี้ ยกเท้าสูงครับ จังหวะนี้เป็น ฟรีคิกครับ โอ้ระยะหวังผลเลยครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ถ้าเกิด จังหวะนี้ทำประตูได้เนี่ยจะกลับสู่เกมครับเดี๋ยวต้องดูครับเฮียชัย ก่อนหน้านี้ลูกฟรีคิกก็เคยเกือบจะทำประตูได้มาเหมือนกันครับ แล้วยืนที่บอลเนี่ยเป็นกิมอีกแล้วครับ วิ่งมายิงลูกนี้ก็หลุดกรอบไปเองครับโอ้ พยายามมายิงไปที่เสาซ้ายมือครับ ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลังยังพอมีเวลาครับโอ้ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเป็นเฮียชัยเนี่ยน่าจะได้จริงๆครับจังหวะที่ทำชิ่งหลุดขึ้นมาตรงกลาง2คนครับ โอ้แล้วจังหวะนี้โดนเบรกเกมไว้ก่อนเลยครับสำหรับบุญตา ดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นลูกเซตพีซเนี่ยก็บอลก็จะไปเข้าทางของบุญสิตานำอยู่1 ประตูครับ เปิดยาวลูกนี้โอ้โหไม่ถึงครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับครบ2 นาทีครับย้ำอีกครั้งครับจบจากเกมคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันต่อเกมคู่ต่อไปเป็นเกมระหว่างคิงเดวิลครับจะเจอแป้นแลนครับ ยังไงมาถึงสนามแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับอย่าเพิ่งดูบอลเพลินๆครับ แล้วจังหวะนี้เบนซ์ เงินหลบลูกนี้ยาวเกินไปครับ โอ้โหไปพลาดกันในแดนหน้าเกือบจะโดนสวนกลับมาเสียประตูเหมือนกันครับ